ก็บอกมาว่ามา นี่แหละเว้ยมือถือแห่งอนาคต ในมือของเราตอนนี้นะคุณผู้ชมมีมือถืออยู่รุ่นหนึ่งซึ่งเราอยากจะบอกทุกคนว่านี่คือมือถือ Android รุ่นแรกนะในมือของเราเลยที่เราเนี่ยเคยจับแล้วก็ไปอ้อนแม่ซื้อด้วยนะคะเป็นครั้งแรกเลยเราจะไปดูประวัติเครื่องนี้พร้อมๆกันค่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วรู้ยัง intro มา
面白い明るいかわいいモダン。ステップギーク。
ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสาม นะคะ StepGeek นั้นเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกแล้วก็มือถือรุ่นแรกที่เรารีวิวเนี่ยก็คือ iMobile ไอ คิว ห้าจุดหนึ่ง นั่นเองนะคะซึ่งทำกับพี่โยโย่นั่นเองนะคะอ่ะใครยังไม่เคยดูก็น่าจะมีให้ดูนิดหน่อยนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าจัดแสงอะไรก็ไม่เป็นเลยนะคะแล้วก็พูดถึง TikTok ก็คือเมื่อวันก่อนนะดูทำ TikTok แซวนะคะคอมเมนต์หนึ่งที่เขาบอกว่าเออเขา ยังไงก็ไม่ใช่ Android อะไรเงี้ยเพราะว่ายังไง Android ก็คือ Android อะไรเงี้ยมันทำให้เรานึกถึงอะไรรู้ป่ะมันทำให้เรานึกถึงวันแรกที่ที่เราอ่ะใช้ตัวของ เอ่อเขาเรียกว่ามือถือ Android ครั้งแรกเลยในชีวิตนะคะขออนุญาตแกะสติ๊กเกอร์ออกนิดนึง ตอนนี้ดูใช้มือถือ Android ครั้งแรกในชีวิตเนี่ย มันคือปี สองพัน น่าจะน่าจะ สองพันเก้า หรือ สองพันสิบ นี่แหละนดุจไม่แน่ใจแต่นดุจว่าน่าจะ สองพันเก้า นะ ครั้งแรกก็คือนดุจเมื่อก่อนสมัยก่อนมันจะมีไอ้นี่เว้ยหนังสือ หนังสือที่มันแบบเป็นหนังสือมือถืออะสมัยก่อนก็จะมี What Phone ใช่ไหมก็ไปมือถือขึ้นเงี้ยเราก็จะไปเดินดูในตามแบบเขาเรียกว่าชั้นวางหนังสือที่เขาขายมาอุ้ยรุ่นอะไรเจ๋งจังแต่ส่วนใหญ่อยู่ในซองพลาสติกแหละก็เปิดดูไม่ค่อยได้หรอกแล้วก็จะมี Edge แล้วก็มีที่เราชอบอีกเนี่ยแต่เราจำชื่อไม่ค่อยได้แล้วมีนิตยสารที่ชื่อว่า Stuff S T U F F Stuff เนี่ยโหเท่มากเลยเรารู้สึกว่าโหมันทำให้เราแบบเหมือนกับเราใฝ่ฝันเลยนะเว้ยว่าแบบเราอยากจะได้เห็นมือถือ แบบดีๆมากขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนั้นสมัยนั้นมันยังเป็นแค่ feature phone อยู่ทั่วๆไปคือแบบโทรเข้าโทรออก แอล จี Lollipop ก็ยังแบบโทรเข้าโทรออกมีเสียงมีอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่เดี๋ยวเราจะเล่าเรื่องนึงให้ฟังเรื่องนี้เนี่ยคนในไลฟ์จะได้ฟังบ่อยมากแต่ครั้งนี้เนี่ยถ้าสมองเราไม่ได้เสื่อมเกินไปเราคิดว่านี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่แฟนๆ StepGeek ใน YouTube จะได้ฟังถึงเรื่องราวว่า ทำไมถึงเป็นเอ่อ Android นะคะเอางี้ก่อนก่อนที่จะเล่าต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งอะไรกับ iPhone นะคะหมายถึงว่า เราเฉยๆอะถามว่าเราชอบอะไรมากกว่ากันคือคนชอบ iPhone เขาก็ชอบ iPhone ก็ไม่ได้ผิดใช่ไหมหรือแม้กระทั่งคนที่จะชอบ Android เองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ผิดเช่นกันฉะนั้นเรามองว่ามันไม่ได้มีอะไรผิดแค่เราชอบอะไรมากกว่าเหมือนคนใช้ พี ซี หรือบางคนใช้ Windows ใช้ Mac เงี้ยมันต่างกันยังไงแล้วแต่คนชอบเนาะโอเคคราวนี้มาพูดถึงเรื่องมือถือกันย้อนกลับไปตอนที่นดุจเนี่ยเป็นนักศึกษาปี น่าจะปีสามนะถ้าจำไม่ผิดนะคะสมัยนั้นเนี่ยก็คือชอบนี่มากเลยอ่าเขาเรียกว่ามือถือที่ดูทีวีได้อะสมัยนั้นก็คือ จี เน็ต นั่นแหละเออเอาพูดตรงๆและไอเราเนี่ยก็ไม่รู้จัก BlackBerry ไม่รู้จักอะไรแล้วสมัยนั้น จี เน็ต ก็จะทำหน้าตาออกมาคล้ายๆกับ BlackBerry แต่ว่ามีเสาดึงออกมาได้ถึงอ่าแล้วก็แบบดึงออกมาแล้วดูทีวีกันซึ่งเป็นทีวีอนาล็อกด้วยนะ ไม่ใช่ทีวีดิจิทัลนะแน่นอนสัญญาณใครเคยใช้แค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 จืดจืดจนกระทั่ง iMobile เขามาพัฒนารอบหลังๆให้กลายเป็น ดี ที วี หรือว่าดิจิทัลทีวีนะคะซึ่งจริงๆแล้วคอนเซปต์เนี่ยดีเลยแหละเพียงแต่ว่าเราก็คงทราบว่าธุรกิจทีวีดิจิตอลในประเทศเราเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จนั่นเองสุดท้ายแล้วมันก็เลย มันก็เลยไม่ประสบความสำเร็จตามไปด้วยนะคะในวงการของมือถือที่ดึงเสาออกมาแล้วก็ดูดิจิตอลทีวีได้คราวนี้ไอ้อนาล็อกก็ช็อตช็อตชิดๆชัดๆอะไรแบบแต่ว่าเราก็ชอบมากคือเรารู้สึกว่าเรามีเงินแค่นั้นในวันนั้นเราก็รู้สึกว่าเราชอบมากว่ะเราก็เลยเสียบหูฟังใช่ไหมเราก็ฟัง ทีวีไปบางทีก็ดูฟุตบอลบ้างบางทีก็ดูละครบ้างอะไรเงี้ยสมัยนั้นมันไม่มีอินเทอร์เน็ตอะไรหรอกเราก็ดูอย่างนี้แหละอยู่บนรถเมล์แล้วก็ดูอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับก็จะมีพวกรุ่นพี่ที่เขาเห็นว่าแบบเราใช้ไอ้มือถือแบบเนี้ย แล้วเขาก็จะแบบมา มาแซะๆหน่อยอ่ะแซวๆหน่อยอ่ะว่าให้มือถือดูทีวีได้คือเอาตรงภาพลักษณ์มือถือที่ดูทีวีได้สมัยก่อนเราพูดตรงๆนะมันดูเป็นมือถือจีนแดงมากๆอ่ะเออมือถือจีนแดงแบบแย่ๆที่แบบ เอ่อคนที่แบบไม่ค่อยรู้เรื่องหรืออะไรที่แบบไม่ค่อยมีเงินใช้กันอะไรอย่างเงี้ยเออแบบมือถือปลอมอะไรเงี้ยสมัยเนี้ย ก็คือมันจะดูเป็นเป็นแนวแนวนั้นไปซึ่งเราก็ไม่ได้มีเงินมากมายอะไรคราวเนี้ยวันหนึ่งมันต้องไปสอบไปสอบในตัวของ listening test อ่า listening test ก็คือสอบการฟังภาษาอังกฤษนะคราวเนี้ยก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งเขาใช้ iPhone แต่บอกก่อนนะออกตัวนะอย่าไปดราม่าไร้สาระนะไม่เอานะคือรุ่นพี่คนนั้นเขาใช้ iPhone น่าจะรุ่น สองจี ไอ้ สามจี แหละ สามจี ใช่ยังไม่ใช่ สามจี เอส นะเป็น สามจี เฉยๆ นะห้ามดราม่านะสัญญาแล้วนะไร้สาระนะก็คือเขาใช้แล้วก็เห็นว่าเขาใช้แล้วก็แบบโอ้พี่นั่นคืออะไรอ่ะเจ๋งอ่ะเออใช่ไหม เราก็ไปสอบ listening test ปรากฏว่ามันต้องเติมคำในช่องว่างอ่ะก็คือสมมติเพลงมันร้องว่า I don't know want to close I don't know want to close my eye สมมุติว่าเอ่อแหว่งคำว่า close ไปเงี้ยเราก็เติมคำว่า close ไอเราก็ไม่ได้ไงไม่ได้เก่งไงเออสมัยนั้นก็ไม่เก่งเท่าไหร่ก็ไปถามพี่เขาสมมติพี่คนนั้นเขาชื่อ B แล้วกัน B พี่ B พี่ B ไอเนี่ยมันตอบอะไรพี่คือฟังไม่ทันอ่ะมันเร็วมากแล้วอาจารย์ฝรั่งแกก็เต็มที่นะแกใช้เพลงอะไรรู้ไหมคะเพลง country อ่ะ แนวแบบ country อ่ะ เออมันมันเร็วอ่ะแล้วมันก็ฟังยากมากๆแล้วก็นดุจก็มีปัญหาข้างด้านหูด้วยนะคะเดี๋ยววันหลังไปเล่าให้ฟังแล้วกันคราวเนี้ยมันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาว่าเราอะทำไม่ได้เราก็เลยทักไปถามพี่บีไอเนี่ยมันตอบอะไรอ่ะแล้วสิ่งที่เขาตอบกลับมาคือ ใช้ที่ไหนแกเปิดเน็ตดูดิโอ้โห สมัยนั้นคือคือความรู้สึกคือแบบ เฮ้ยไม่ช่วยก็ได้เว้ย แต่อย่ามาเหยียดกันเข้าใจป่ะอะไรเงี้ยย้ำไม่เกี่ยวกับ iPhone เกี่ยวกับไอ้นั่นคนเดียวโอเคไหมเพราะเราก็ย้ำแล้วนะว่าเราไม่ได้เกลียดอะไร iPhone ย้ำแล้วนะอย่ามาดราม่าไร้สาระนะเออไม่เอานะคราวเนี้ยเราก็ ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวขึ้นมาว่าโอเคได้พี่เออเริ่มจากโทรศัพท์ที่มันสามารถเปิดเน็ตได้ก่อน ซึ่งเราก็ไปเดินเดอะมอลล์บางแคสมัยนั้นมันก็จะมีร้านพี่คนหนึ่งนะชื่อพี่นันไม่รู้ใครรู้จักบ้างอ่ะแกจะขาย Pocket พี ซี เยอะมากจะมี เอช ที ซี Dupot อะไรเงี้ย โอ ทู อะไรที่มันเป็น Windows Mobile อ่ะเออแล้วมันเปิดเน็ตได้อะไรเงี้ยแต่มันช้าไงเออแต่ก็ใช้มาหมดอ่ะ เอช ที ซี Viva เอช ที ซี Touch อะไรอย่างเงี้ยแล้วแนวเนี้ย เอช ดี ทู อะไรเงี้ยเราก็แบบซื้อมาใช้แต่ว่ามันก็แบบยังดูแล้วไม่ค่อยจะตอบโจทย์ได้แบบมากมายสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เลยแบบเออก็ไม่ได้อะไรก็ใช้มือถือทั่วไปแทนจนกระทั่งวันหนึ่งอ่ะเราไปเห็นหนังสือหรือเล่มหนึ่ง หน้าปกเขาคือรุ่นนี้ ใครรู้บ้างนี่คือรุ่นอะไร นี่ อย่างนี้เลยนี่คือ Samsung Galaxy Spica ถ้านดุจจำไม่ผิดคิดว่าจำตัวเลขได้แม่นมากราคาของมันคือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ถ้าจำเลขไม่ผิดนะ แล้วเราก็ไม่ได้มีเงินไปซื้อหรอกมัน หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย เก็ตไหม หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย อ่ะเออเราก็เลยนี่ ไปขอร้องคุณแม่เลยมามาช่วยแบบซื้อให้หน่อยได้ไหม มาถามโทรศัพท์อะไร Samsung อะไรเงี้ยสมัยก่อน Samsung ไม่ดังนะแบบสาขายสู้โนเกียไม่ได้เลยสมัยก่อนอะ แล้วก็แบบ อะไรอะมือถืออะไรแล้วมันมีอะไรขาวๆเขียวๆนะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปกันไปเรื่อยๆนะคนบอกว่าเฮ้ยมันหน้าตามันดูแบบ แปลกอะแล้วมือถือซัมซุงที่สมัยผู้ใหญ่อย่าไปว่าแม่แกตอนนี้แม่แกไปติดซัมซุงนะใช่ไหมใครดู StepGeek ตลอดจะรู้อันเนี้ย เอ่อม้าบอกว่าจะดีเหรอซื้อซัมซุงอ่ะแล้วราคาตั้งขนาดนี้เนี่ยมันมันจะได้เหรออะไรเงี้ย ก็บอกมาว่ามา นี่แหละเว้ยมือถือแห่งอนาคต นี่คืออาการของมามา อนาคตอะไร อะไรคืออนาคต <laughs> เข้าใจปะ คือบอกมาไม่เข้าใจเว้ยโทรศัพท์เนี่ยมันชื่อว่า Android มาหรือเปล่ามันดู YouTube ได้ด้วยอะไรเงี้ยเออมาถาม YouTube คืออะไร เอาจริงๆฉันก็ปวดหัวเหมือนกันนะบางที <laughs> ก็คือไอเราก็ศึกษามาเนาะแต่ก็ยังไม่เก่งมากแล้วสมัยนั้นนะจำได้ว่า iMobile มาก่อนน่าจะเป็น ไอ อี หกศูนย์หนึ่งศูนย์ ที่เราเคยรีวิวไปที่เป็นมือถือรุ่นแรกของของ iMobile ด้วยที่เป็น Android มาแล้วก็มี แปดห้าศูนย์ศูนย์ ตามมาแต่ว่าอันนี้เป็น iMobile นะแต่ว่า Samsung Spica คือตัวที่เราเล็งรู้สึกว่ามันมีศักยภาพที่สุดณเวลานั้นนะคะขออนุญาตเปิดดูเว็บนะนี่เห็นไหมราคาเริ่มต้นเครื่องศูนย์นะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย จริงๆด้วยนะและไอ้ราคามือสองเก้าเนี่ยไอ้ตัวนดุจคนนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญญาซื้ออยู่แล้วแต่ว่าเครื่องเนี้ยนดุจไปซื้อ refurbish มาเพราะเครื่องนั้นอ่ะนดุจบอกเลยนดุจขายทิ้งไปละ คือสมัยนั้นอ่ะมันมีช่วงเวลาที่เราแบบอยากจะพัฒนามือถือตัวเองไปเรื่อยๆนะครับไหมมีรุ่นอะไรใหม่ออกมาก็อยากจะซื้ออยากจะอัปเกรดขึ้นไปแล้วเราก็ไม่มีเงินเนี่ยนั่นก็ต้องคือต้องขายเครื่องเก่าใช่ไหมซึ่งก็ยังรู้สึกผิดอยู่เพราะว่าถามว่าเราเรารู้สึกผูกพันกับมันไหมเราก็รู้สึกผูกพันนะแล้วคุณผู้ชมดูปุ่มอ่ะเดี๋ยวดูรูปเนี่ยเราไม่มีอะไรให้ดูมากมายเพราะมันเปิดไม่ได้ปุ่มมันเยอะมากมีตั้งแต่ปุ่มเห็นไหมวางสาย รับสายปุ่ม home อยู่ทางขวา ปุ่มเบราว์เซอร์เห็นไหมอยู่ทางซ้าย แล้วสมัยก่อน Android มีปุ่มคล้ายปุ่ม Option หรือปุ่มเมนูด้วยนะ ที่เป็นรูปเหมือนลูกศรขึ้นอ่ะ แล้วก็มีปุ่ม Back นะคะ แล้วก็มีปุ่มโอเคตรงกลางอีก และตรงกลางนั้นก็กดได้อีกเป็น trackpad ขึ้นลงซ้ายขวา คือแบบว่าไม่ใช่ trackpad สิก็ต้องเป็นเป็นเป็น arrow key ธรรมดา ก็คือเขาไม่รู้ D-pad ใช่ไหมเรียก D-pad ใช่ไหมโอ้จำไม่ได้แล้วเรียกว่าอะไร คือมันก็กดได้ขึ้นลงซ้ายขวาอะไรเงี้ย คือแบบโอ้โหปุ่มโคตรเยอะเลย มาถามโทรศัพท์เธอมันไม่มี ปุ่มกดแล้วมันมันจะกดเบอร์ยังไง มา มาไม่รู้จัก touch screen หรออะไรอย่างงี้ เออ นะ ปรากฏว่าแน่นอนเราได้เครื่องนี้มาในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แล้วคุณแม่ก็บอกว่า เออ รักษาให้ดี แต่ที่เราชอบก็คือ Android รุ่นก่อนๆเนี่ย ตอนสมัยแรกๆนะคะ ด้านข้างเนี่ยเขาจะมีปุ่มชัตเตอร์ด้วยนะ เดี๋ยวเราขึ้น insert ให้แล้วกันนะ มีปุ่มชัตเตอร์เอาไว้ถ่ายรูปได้ นี่พี่ถ่ายรูปฮะ แชะแชะโอ้โคตรเท่ว่ะพี่ คุณลองคิดดูดิว่ามันมันดูเท่แค่ไหน เออ แต่ว่า Android สมัยนั้นทุกคนรู้อยู่แล้ว ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้มันมาพร้อม Android ถ้าจำไม่ผิดนะคะ หนึ่งจุดหก หรือ หนึ่งจุดห้า นี่แหละ ประมาณเนี้ย แต่ว่ามันยังไม่ค่อยแบบ หนึ่งจุดห้า มันไม่มี Play Store ใช่ป่ะ สมัยนั้นเขาเรียกเขาเรียก App Store ป่ะ ไม่ใช่ App Store ของ Apple ปะโถเขาเรียกอะไรนะ Google เอาเขาเรียก Market เขาเรียก Market สมัยก่อนอ่ะโอ้โหนี่มันนานเกินกันนะ เรียก Market แล้วจำได้ว่า หนึ่งจุดห้า ไม่มี มามีตอน Android หนึ่งจุดหก ที่มีตัวของ Market ขึ้นมาใช่ปะใช่ดิ เออ แล้วก็เริ่มโหลดแอปได้ตอน Android หนึ่งจุดหก นะดู YouTube จำได้สมัยนั้นเพลงที่ดูบ่อยที่สุดคือเพลง Love Villa ของโฟร์มดอ่ะ จะเอาแต่มองอย่าเอาแต่มองก็ใจนะเป็นของเธอจะจองไม่จองจะจองไมาฉันดูน่ารักขนาดนี้ นะ คือรู้สึกว่า เออเออเพลงมันมันแบบเพราะแล้วรู้สึกว่าเราก็ดูนอนดูวิดีโอบนนี้ได้อะไรเงี้ยเท่มากอ่ะขึ้นสเปคหน่อยดีกว่านะ พูดกันยาวๆอ่ะดูสเปคด้านข้างนิดนึง ชื่อรุ่นของมันเนี่ยคือ Samsung ไอ ห้าพันเจ็ดร้อย นะฮะ ตัวนี้มันจะมี สอง สีคือสีขาวแล้วก็สีดำเนาะตัวสเปคต่างๆเนี่ยตอนนั้นเนี่ยตัว ซี พี ยู เนี่ยยังไม่ถึงตัวของหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ เลย แล้วก็ Android รุ่นนี้มันมาจบที่ สองจุดสอง มั้งถ้าจะผิด แต่ว่าตามสเปคคือจบที่ Eclair นะคือ สองจุดหนึ่ง แต่เหมือน สองจุดสอง จะมีนะ สมัยนั้นมันจะคนที่เล่น Android จะลง ROM กันเป็นอ่ะ มันไปได้ไกลมากนะ สองจุดสาม มั้งที่ไปกันได้ คราวนี้มาถึงตัวหน้าจอเนี่ย สามจุดสอง นิ้ว ความละเอียดจอคือ สามร้อยยี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ ratio เนี่ย สามต่อสอง นั่นเองเห็นไหมเกือบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ปัจจุบันนี้ยาวเป็นบรรทัดเลย แล้วก็ตัวหน่วยความจำภายในเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ แรมไม่รู้ จี เอส เอ็ม Arena ไม่ได้บอกไว้ แล้วก็มีกล้องหลังตัวเดียว สาม ล้านพิกเซล วิดีโออัดได้ สิบห้า เฟรม Micro ยู เอส บี เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ โอเคไหม แบตเตอรี่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็ตัว อ่าอย่างที่พูดเลยว่า ตัวราคาที่เมืองไทยเปิดคือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สมัยนั้นก็กลางๆนะ ไม่ได้แพงอะไรมากมายนักนะคะ พอแกะฝาหลังมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีช่องใส่ซิมการ์ด ซึ่งเป็นซิมการ์ดใหญ่เนี่ยอยู่ทางนี้นะคะ แล้วก็ทางขวามือจะเป็นช่องใส่ memory card ก็คือหนึ่งซิมกับอีกหนึ่ง memory card นั่นเอง คราวนี้ ตั้งแต่ใช้ตัวคือ StepGeek Rewind เนาะเราก็เล่าไปเรื่อยนะ คุณผู้ชมก็ฟังไปแล้วกัน บังคับฟัง คราวนี้พอเราใช้ Samsung Spica ไปเนี่ยเราก็รู้สึกเลยว่า ไอ้ระบบเนี้ย มันดูมีอนาคตสุดละในในเวลานั้น กลับกันเรากลับมองว่าตอนนั้น BlackBerry เนี่ยซึ่งดังกว่าดังกว่าเยอะเลยแล้วคนก็แชทกันเยอะนอกจากจะโดนแซวจากคนที่ใช้ iPhone แล้วเนี่ยนั่นคือคนโดนคนใช้ BlackBerry แซวอีกขอพินหน่อยอะไรอย่างงี้ไม่มีว่าย อะไรคือพินไม่รู้จักแต่เรารู้สึกว่ามือถือเครื่องเนี้ยรุ่นเนี้ยต้องบอกมือถือรุ่นเนี้ย มันให้ความรู้สึกที่ที่เมื่อทุกครั้งที่นดุจเห็นนะ มัน มันคือมันยิ่งกว่าจุดเริ่มต้นของ StepGeek นะมันคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรารู้สึกว่าฉันได้จับระบบปฏิบัติการ Android ที่ค่อนข้างดีมากแล้วณเวลานั้นในปี สองพันเก้า หรือ สองพันสิบ ประมาณนี้มันเป็นมือถือที่แพงมากเธอเดินไปถือ หมื่นสองพันเก้าร้อย เว้ยมือถือฉันอะไรเงี้ยเออแต่รุ่นหนึ่งก็แพงกว่านะ BlackBerry รุ่นแพงๆก็มีอะไรเงี้ยจนกระทั่งเรามองว่าไอ้ระบบนี้แหละมันดูมีอนาคตไปตอกหน้าไอ้คนที่ชื่อ B ที่สุดละ เออนะไม่ใช่ชื่อ B หรอกเป็นชื่อสมมุตินะเป็นตัวแปร A B C อ่ะเออฉันวันหนึ่งฉันจะไปทำให้โลกรู้เลยว่ามันก็มีมือถืออื่นๆที่ดีเหมือนกันเออไม่ได้บอกอะไรดีกว่านะมันก็มีระบบอื่นที่ดีเหมือนกันเว้ยเอองั้นฉันเนี่ยจะภักดีกับระบบนี้ไปจนกว่ามันจะตายไปข้างนึงเลยอืมซึ่งแน่นอนว่า มันมี เพื่อนร่วมทางในระยะเวลานั้นก็คือมี BlackBerry โอ เอส มี Windows Phone มาก่อนนะตอนนั้นเป็น Windows Phone ก่อน แล้วก็ค่อยมาเป็น เอาเป็น Windows Mobile ก่อนสิเอามาเป็น Windows Phone ใช่ไหมพวก เอช ที ซี Mozart พวกอะไรอะไรอย่างนั้นอ่ะโอ้ลืมเรามันเยอะ ไล่มาเริ่มมีขึ้นมาหลายๆคนก็เริ่มพูดแล้วว่าอ่า Windows Phone มาแน่เว้ย Microsoft ทำนะ Google ก็ Android ก็ดูดีมีอนาคต iOS ก็มี Apple ก็โอเคดูมีอนาคต BlackBerry เองก็มีศักยภาพในระบบของตัวเองเหมือนกันมีอนาคตเหมือนกันคราวนี้พอทั้งหมดมันเอามาวางเรียงกันแล้วเนี่ยมี BlackBerry มี iOS มี Android แล้วก็มี Windows Phone เนี่ยคือนั่นดูต้องเลือกทางแล้ว เลือกทางที่จะภักดีแต่ในเมื่อเราเนี่ยประทับใจในหน้าตาของหุ่น Android เอาคุณจำไม่ผิดนะเรารู้สึกว่ามันน่ารักมากเลยอะความ Android อะมันดูมันดูหุ่นกระป๋องเขียวอะมันดูน่ารักอะเราชอบเรารู้สึกว่าเรา เราถูกดูดไปด้วยไอ้หุ่นกระป๋องตัวเนี้ย ก็รู้สึกชอบมันแล้วก็รู้สึกว่ามันมีความหลากหลายดีแต่ต้องยอมรับว่า Android กว่าจะมาเป็นผู้เป็นคนได้เนี่ยล่อกันไปถึงเวอร์ชันเจ็ดสำหรับนดุจนะหกเนี่ยหกคือตั้งตัวได้เหมือนเด็กที่เพิ่งเดินได้อะแบบเดินได้จริงๆแบบโดยไม่ได้มีพ่อแม่จูงเนี่ยสัก Android หกเนี่ยเริ่มเป็นผู้เป็นคนเริ่มเชิดหน้าชูตาได้เจ็ด แปด เก้า สิบขึ้นมานี่คือดีมากนะคะแล้วก็สิบเอ็ดเองก็ใช้ได้เลยพอมาสิบสองปุ๊บคราวนี้มือถือแต่ละแบรนด์ตอนนี้นะ Android สิบสอง บั๊กกระจายบั๊กโอ้โหบั๊กแบบเละเทะนะคะเราจะเห็นว่าเยอะมากหลายๆเจ้านะดูเห็น feedback มาแบบไอ้นั่นไม่ดีไอ้นี่บั๊กไม่ได้นดุจนี่ทุกวันนี้ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra เปิด Google Map ค้างนดุจว่าต้องมีคนเจอเหมือนนดุจบ้างอะ Google Map มาเปิดอยู่ไม่ค้างหรอกแต่พอกด Home ออกมาหรืออะไรออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะค้างเลยแล้วดำแล้วก็ ต้องปิดเปิดใหม่เท่านั้นอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันก็จะได้เห็นถึงลักษณะของความแบบงองแงงซึ่งแน่นอนว่า iOS ณเวลานี้ก็เป็นเหมือนกันยิ่งใส่ฟีเจอร์เยอะ อะไรมากสักเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นภาพมากขึ้นว่ามันจะเริ่มมีความแบบ เออไม่ค่อยนิ่งอ่ะมันจะมีความแบบเวียงเวียงนะอย่างที่บอกว่าอยู่ที่จังหวะผ่านเรื่อยมาจนถึงวันนี้เนี่ยเราก็ยังกล้าพูดอยู่ดีว่าจะ Android หรือ iOS เรากล้าพูดเลยว่าเสถียรเนี่ยใกล้เคียงกันมากณเวลานี้มันอยู่ที่จังหวะบางจังหวะมันมันไปมันก็ไปเลยบางจังหวะมันดีมันก็ดีเลยนะฮะทั้งทั้งสองระบบเลยนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นในการเดินทางคือ Windows Phone ก็คือหลุดออกจากตลาดไปจากการที่ไม่สามารถพัฒนาแอปพลิเคชันหรือว่าไม่สามารถดึงดูดให้นักพัฒนานั้นมาทำแอปพลิเคชันบน Windows Phone ได้นะคะมันมีหลายเรื่องแหละหลายปัจจัยแต่เอาว่าปัจจัยที่ทำให้เขาล้มจริงๆเนี่ยก็คือมือถือมันไม่มีแอป แค่นั้นเองถามว่าระบบมันดีไหมมันดีแน่นอนบวกกับเรารู้อยู่แล้วว่าโนเกียเองสมัยนั้นเนี่ยก็เลือกจะไปจับมือกับ Windows Phone แล้วก็ตามที่คุณเห็นคือก็ไม่ใช่ว่า Lumia มันไม่ดีใช่ไหมเออแต่ว่ามันแค่ไม่มีแอปไม่มีแอปมันก็จบและการมาของระบบแชท ไลน์ Facebook หรืออะไรแบบเนี้ยที่มันเริ่มแบบแพร่หลายมากขึ้นคนเริ่มรู้จักมากขึ้นเนี่ย Android กับ iOS คือสองระบบที่สามารถใช้เจ้า ไลน์ และใช้ Facebook อะไรได้แบบเต็มรูปแบบจริงๆที่แบบดูสมบูรณ์ดูมีลูกเล่นเยอะๆอะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้สองระบบนี้เนี่ยมันเติบโตเรื่อยมาจนถึงวันนี้ซึ่งถ้าถามนดุจนะนดุจว่า Android ไม่มีวันล่มสลายแล้วและบวกกับ iOS ก็ไม่มีวันล่มสลายเหมือนกันทั้งคู่นะคะนั่นก็คือผลว่าทำไมเราถึงได้ ภักดีกับ Android เพราะว่า เรารู้สึกว่ามันเป็นมือถือที่ ที่เราเลือกที่จงรักภักดีในวันนั้นเพื่อที่จะเอาชนะคนคนนั้นเท่านั้นเองนะคะแต่ไม่ได้แบบเอาเป็นเอาตายอะไรขนาดนั้นนะคือมันก็เป็นแค่แบบอารมณ์น้อยใจมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วมือถือเครื่องนี้มันก็จุดประกายให้นดุจหลายๆอย่างนะคือมันให้ความรู้สึกแบบ โทรศัพท์สมัยก่อนอะสไปก้าถือขึ้นมาอีกครั้งก็ยังจำวันที่แบบไปขอมาม่าให้ซื้อได้ว่าแบบมาซื้อให้หน่อยได้ปะอะไรเงี้ยคืออยากได้จริงๆแล้วมาม่าก็ ไม่ค่อยมีเงินอะแต่เขาก็เขาก็ซื้อมือถือรุ่นนั้นให้กับเราแล้วเราก็เลวโดยการเอาไปขาย เพื่อซื้อรุ่นอื่นน่าจะผิดเหมือนจะไป เอช ที ซี ต่อมั้งในตอนนั้นอะไรเงี้ยในความรู้สึกคือก็เสียดายนะสุดท้ายเราก็ต้องไปซื้อเครื่อง refurbish มาเก็บไว้เปิดไม่ได้ต่างหากนะสั่งมาทะลึ่งเปิดไม่ได้อีก ปวดหัวมากนะคะก็เลยอ่ะวันนี้ก็มาเล่านะสำหรับตัวของ StepGeek Rewind นะหรือว่าการย้อนวัยนั่นเองสำหรับใครที่เคยใช้มือถือรุ่นไหนเป็นรุ่นแรกนะฮะลองคอมเมนต์บอกเรานิดนึงก็แล้วกันแล้วดูอยากรู้เหลือเกินว่า Android เครื่องแรกในชีวิตของทุกคนนั้นคือรุ่นอะไรและเพราะอะไรคุณถึงเลือกรุ่นนั้นนะคะคอมเมนต์บอกนดุจข้างล่างหนึ่งก็แล้วกันนะคะเจอกันใหม่เทปหน้าค่ะสำหรับ StepGeek Rewind วันนี้ไม่ซีเรียสนะใครเครียด นอนนะคะพักผ่อนใครจะขิงตีกันอย่าไปตีกันนะคะมันโทรศัพท์อะคุณนะใช้ให้มีความสุขใช้ชีวิตมีความสุขมีเวลาในชีวิตให้ไปคิดอะไรอีกเยอะอย่ามาตีกันเพราะเรื่องแค่นี้นะคะเราแค่เล่าให้เป็นสีสันเท่านั้นเองว่ามันประมาณนี้ในแนวนี้ถามว่าเราถือโทษโกรธอะไรไหมก็ไม่นะคะนะอย่าไปโกรธแทนนะคะเจอกันใหม่เทปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะบ๊ายบาย